กรีดเนี่ยหรือซอยเนี่ยนะครับ สมพรจะปักตรงนี้นะครับ ฟังเสียงมีดนะครับ เสียงจะดังแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เราจับนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ การจับมีดนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีดไม่คมนะครับ ถ้ามีดเรารับไม่คมนะครับ แบบนี้นะครับผม เสียงมันก็จะผิดแปลกจากมีดที่คมนะครับ แล้วก็น้ำยางเนี่ย มันจะออกไหลดีไม่ดี เดี๋ยวสมพรจะพามาดูตอนท้ายคลิปนะครับ ไฮไลท์นะครับ กับ สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวสมพรนะครับในคลิปนี้นะครับ สมพรจะมาบอกนะครับ ในลักษณะเพื่อนๆที่เคยเลือกซื้อมีดนะครับ ก็จะมาสังเกตดูเสียงนะครับ มาสังเกตดูเสียงว่า มีดของเราดีไม่ดีนะครับ เราก็จะฟังเสียงนะครับ หรือแต่สมพร ไม่จำเป็นเน้นย้ำว่ามีดยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่คนรับนะครับ แล้วก็คนปรับแต่งเหล็กอะไรก็ช่างนะครับ มันจะอยู่ที่คนรับแล้วก็คนปรับแต่ง ถ้าเพื่อนๆสนใจในการปรับแต่งมีดหรือในการรับมีดให้คมนะครับ ว่าทำไมถึงสมพรได้มาออกคลิปในคลิปนี้นะครับ ก็คือถ้ามีดที่จะหมดหรือไม่หมดนะครับ ในการกรีดเนี่ยเราจะฟังเสียงนะครับหนึ่งนะครับ ถ้าฟังเสียงมีดนะครับ ถ้าฟังเสียงมีดเนี่ย นะครับ ฟังเสียงมีดในการกรีดเนี่ย พอเวลาเราฟังเสียงเนี่ย พอเวลาเรากรีดเนี่ยเหมือนกับมันจะไม่บาดใจนะครับ ไม่บาดใจคือมีดยังไม่คมนะครับ ก็คือรับยังไม่คมหรือไม่บาดใจนะครับ ส่วนสมพรใช้ได้ทุกยี่ห้อ ใช้ได้ทุกแบบนะครับ เป็นแบบนี้จึงมา แนะนำแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่างมีดตัวนี้นะครับ สมพรจะเอาวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูมีดสมพรแล้วไปฟังเสียงเปรียบเทียบกันนะครับ ตรงนี้นะครับไปฟังเสียงเปรียบเทียบอย่าง มีดของสมพรเนี่ยที่รับแล้วก็ใช้ประจำนะครับ เสียงมันก็จะคำว่ามีดคมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สมพรจะบอกนะครับ ส่วนเล่มนี้สมพรก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่มายกตัวอย่างรับ คมกับรับไม่คมนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ยี่ห้อหรือเนื้อเหล็กนะครับ บางคนบอกว่าทำไมพี่สมพรรับมีดแล้วก็ใช้มีดกล้าเป็นเหล็กกล้า แล้วก็เวลากรีดเวลารับเนี่ยเสียงมันจะไม่เหมือนมีดคนอื่นนะครับ ที่เราไปฟังดูหรือว่าไปดูสวนคนอื่นเขากรีดนะครับผม ตรงนี้นะครับ สมพรจะให้ฟังนะครับ เดี๋ยวกล้องจับใกล้ๆแล้วก็มาฟังเสียงมีดกันนะครับแล้วสมพรจะไปเปรียบเทียบให้ดูเด้อนะครับ ตรงนี้นะครับ สมพรขอตอกท่อก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขอเอานี่ค้ำก่อน เดี๋ยวล้นนะครับผม เดี๋ยวล้นนะครับ ในการที่กรีดนะครับ ในการที่กรีดเนี่ย หรือซอยเนี่ยนะครับ สมพรจะปักตรงนี้นะครับ ฟังเสียงมีดนะครับ อันนี้นะครับคือมีดของสมพรเนี่ยคมอยู่แล้วนะครับ คมอยู่แล้วเพราะว่ารับเสร็จก็มากรีดเลยทุกคลิปจะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ แต่สำหรับมีดอีกเล่มหนึ่งที่สมพรใช้เหมือนกันนะครับ ใช้เหมือนกันนะครับ สมพรจะไม่บอกยี่ห้อนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ สมพรก็ใช้เหมือนกันแต่สมพรไม่บอกยี่ห้อนะครับ ผมไม่บอกยี่ห้อ เพราะว่าสมพรใช้ทั้งสองเล่มเลยมีดทั้งสองคลองเลยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งเหมือนกันทั้งหน้าสูงแล้วก็หน้าต่ำนะครับ สมพรจะกรีดอีกสองต้น โดยที่ใช้มีดของเล่มนี้นะครับ มาตากล้องมา ครับใกล้ๆหน่อยจะได้ฟังเสียงมีดนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับผม ถ้ามีดที่รับยังไม่คมนะครับ เสียงจะดังแบบนี้นะครับผม เสียงจะดังแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ดูหน้าสูงอาจจะฟังเสียงยังไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่ำอีกต้นหนึ่งนะครับผมอีกต้นหนึ่งนะครับ ยางหน้าต่ำนะครับผมยางหน้าต่ำสมพรจะกรีดทดลองให้ดูนะครับสำหรับฟังเสียงมีดนะครับ มีดที่เรารับไม่คมนะครับ ก็จะเรียกน้ำยางได้ไม่ดีนะครับ แต่ที่มีดรับคมเนี่ยยางสมบูรณ์น้ำยางจะออกดีนะครับ แต่ถ้ามีดไม่คมถึงยางสมบูรณ์นะครับ ก็จะน้ำยางก็จะไหลได้น้อยนะครับ อันนี้แก้ไขปัญหาสำหรับ FC รับกันหลังไมค์ด้วย แล้วก็มารอชมคลิปนี้ระหว่างมีดที่คมกับไม่คมนะครับสำหรับ FC ทางภาคอีสานของเรา แล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราจับนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ การจับมีดนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีดไม่คมนะครับ ถ้ามีดเรารับไม่คมนะครับ แบบนี้นะครับผมเสียงมันก็จะผิดแปลกจากมีดที่คมนะครับแล้วก็น้ำยางเนี่ยมันจะออกไหลดีไม่ดีเดี๋ยวสมพรจะพามาดูตอนท้ายคลิปนะครับไฮไลท์นะครับกับมีดคมแล้วก็มีดไม่คมเปรียบเทียบกันมีดคมนี่สมพรจะกรีดไปต้นนู้นเอาที่ ก้อนยางมาวางไว้นะครับพกยางมาวางไว้ไอ้ที่ว่ามันมีสองก้อนนะครับที่เห็นต้นแรกนะครับไอ้ตัวนั้นคือมีดไม่ตัวนั้นคือมีดคมนะครับส่วนต้นนี้นะครับไม่มียางตั้งโคนนะครับสองต้นนี้นะครับไม่มียางตั้งโคนคือมีดไม่คมตัวนู้นคือมีดคมนะครับต้นแรกนู้นคือมีดคมสองต้นนี้คือมีดไม่คมเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเลยก็คือมีดไม่คมนี่มากรีดหน้าต่ำนะครับกับหน้าสูงส่วนมีดคมกรีดต้นเดียวนะครับกรีดต้นเดียวที่เอาก้อนยางมาวางไว้ก็คือ mark ให้พี่น้องได้รู้นะครับก็คือ mark ให้พี่น้องได้รู้ไม่ใช่ว่าต้นออกกับไม่ออกนะครับผมเพราะว่ายางแถวเดียวกันต้นขนาดเดียวกันออกหมดออกเท่ากันนะครับก็คลิปนี้นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เข้ามาคอมเมนต์ในเทคนิคของการรับมีดแล้วก็ปรับแต่งเดือยมีดนะครับสมพรก็จะมาออกคลิปซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือต่อเนื่องเลยเป็น EP ต่อไปนะครับเป็นคลิปต่อไปจะมาไขแก้ปัญหาแล้วก็จะมาบอกนะครับในการที่รับมีดให้คมนะครับแล้วการปรับแต่งเดือยมีดให้ balance กับหน้ายางเวลากรีดนะครับเราก็จะได้กรีดง่ายกรีดคล่องน้ำยางได้เยอะนะครับตรงนี้นะครับก็นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามดูท้ายคลิปด้วยนะครับว่าน้ำยางเราจะออกเยอะไหมนะครับผมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยางเริ่มงดแล้วนะครับพี่น้องหนุนขึ้นนะครับก็เกือบครึ่งถ้วยนะครับที่กรีดมีดคมนะครับผม ต้นนี้ที่ใช้มีดไม่คมกรีดนะครับมองไม่เห็นน้ำยางเลยพี่น้องออกนิดเดียวนะครับแบบนี้นะครับหน้าสูง นี้สำหรับหน้าต่ำนะครับ แบบนี้นะครับก็ออกนิดเดียวครับเพราะข้างล่างมียางนะครับแล้วก็ข้างบนวางทับนะครับผมแบบนี้นะครับ ข้างล่างมียางนะครับถ้าสมมุติว่า นี่นะครับเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบก็คือ ยางที่เรากรีดเนี่ยถ้ามีดเราคมไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำหน้าสูงเนี่ยน้ำยางมันจะออกดีกว่ามีดไม่คมนะครับเวลาเลือกซื้อมีดนะครับหรือว่ามารับมีดเนี่ยพยายามปรับแต่งมีดให้คมนะครับแล้วก็รับให้คมนะครับปรับแต่งมีดให้ได้ balance กับหน้ายางรับมีดให้คมมากรีดนะครับกรีดง่ายกรีดสบายนะครับปรับขี้ไม้ได้ตามระดับตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็น้ำยางเราก็จะออกดีหน้ายางไม่ช้ำนะครับจะได้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ จะได้มีประสิทธิภาพใน การกรีดยางคุ้มกับรายได้ของเรานะครับผม